ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันด้วยครับผมแล้วเนี่ยกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะผมซึ่งของนี้ผมที่ผมพามารับกันนั่นคือ Evil Demon นะผมหรือว่าค้างคาวปีศาจตัวนี้นั่นเองนั้นเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมดเนี่ย1,000 ชิ้นนะผมแล้วตอนนี้ผมของออกไปแล้วนะครับผม99 ชิ้นแล้วนั่นเองนั้นเพื่อนส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันวันนี้นั่นคือ map ฟรี UGC Spinner อันนี้นั่นเองนะผมซึ่งหน้าตา map แล้วจะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ เอาแล้วผมหลังจากที่เข้ามาในเกมแล้วผมโดย quest ของเราวันนี้นั้นเพื่อนนี่เลยครับผมน้องตัวนี้นั่นเองที่เราพามารับกันนั้นเพื่อนซึ่งน้องตัวนี้ผมอันนี้เนี่ยวิธีการได้รับเนี่ยก็คือ spin นั่นเองนั้นเพื่อนซึ่งแบบนี้เนี่ยเป็นแบบ spin นะเพื่อนๆคนไหนที่แบบพอมีเวลาหรือไม่ได้เล่นเกมเนี่ยอันนี้มายืนแบบนี้ไว้ได้เลยนะผมอ่ะส่วนวิธีการได้รับนั้นเพื่อนอันนี้ให้เพื่อนหมุน spin ทางด้านล่างตรงนี้ผมแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเขานะครับก็อย่าลืมไปเข้ากันด้วยนะผมส่วนกลุ่มเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ข้างใต้ description นั่นเองนะเพื่อน2กลุ่มนี้นะอันนี้เขาจะช่วยในเรื่องของบวก luck นั่นเองนั้นเพื่อนแล้วก็ใครมีพรีเมียมเนี่ยก็จะบวกอีก1แต้มนั่นเองนะครับผมอ่ะส่วนวิธีการหมุนนั้นเพื่อนอันนี้นะครับผมใครที่มี spin ตรงนี้นั้นเพื่อนก็ให้เพื่อนกดหมุนไปได้เลยนะครับผมทุก1นาทีนะครับอันนี้เพื่อนๆจะได้รับ1 spin นั่นเองนั้นเพื่อนก็หมุนไปเดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนไปสัก7 spin ละกันอ่ะมาดูความเกลือกันนั้นเพื่อน อ่ะ spin สุดท้ายผมกากบาทล้วนไม่มีอะไรผสมเลยนะเพื่อนโอเคกากบาทล้วนอ่ะก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนใครที่ได้ของแล้วไงนะเพื่อนอันนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนคนไหนที่แบบจะปล่อย auto click ตรงนี้ไว้ก็ทำได้เหมือนกันนะเพื่อนแล้วก็ใครที่ได้ของเนี่ยอันนี้นะครับของเขาจะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าของเพื่อนกันนั่นเองนั้นเพื่อนทางด้านล่างนี้นะผมอ่ะกดขึ้นมาดูนะผมนี่เลยตัวนี้ผมใครที่ได้นั้นเพื่อนอันนี้เพื่อนๆสามารถ gift ของให้เพื่อนของเพื่อนๆได้เลยนะผมนี่เลยครับผมเพื่อนๆกด gift ตรงนี้ก็ได้ผมหรือเพื่อนๆคนไหนที่แบบมีของแล้วได้ของซ้ำนะผมถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เอาไปขายเนี่ยเพื่อนก็สามารถเอามาขายในเกมได้เหมือนกันนั้นเพื่อนอันนี้เพื่อนๆจะรับ spin นั่นเองนั้นเพื่อนผมไม่แน่ใจว่าเกิดคนไหนที่มีแล้วนะเอาไปขายเนี่ยจะได้กี่ spin นั้นเพื่อนน่าจะ50หรือเปล่านะพอพี่ในดิสของผมเนี่ยเขาได้ซ้ำไปแล้วไงแล้วเขาไปขายเนี่ยเขาบอกว่าได้50นะผมอ่ะแล้วก็ส่วนใครที่เอาตัวรองไปยืนนะผมแล้วจะส่งให้ตัวหลักนะครับเพื่อนๆก็กด gift ตรงนี้นั้นเพื่อนอ่ะก็เลือกชื่อแล้วก็กด Give to select you ได้เลยนะเพื่อน แล้วก็จากนั้นเขาก็จะบอกชื่อเพื่อนตรงนี้นั่นเองนะผม ใครที่ gift เสร็จแล้วนะอ่ะส่วนอันนี้ผมจะมารับแล้วกันเพื่อนผมจะไม่ gift แล้วกันนะผมอ่ะผมจะกดเคลมได้เลยนะครับ โอเค น้องก็จะเด้งลงมาอย่างนี้นะผมอ่ะจากนั้นขออนุญาตกดรับเลยละกันนะผม0 บาทนั้นเพื่อน จากนั้นเหมือนเดิมนะผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตออกไปดูสักนิดแล้วกันว่าเราเนี่ยได้เลขเที่ยวไหนแล้วหน้าตาหลังใส่เป็นยังไงนะครับอ่ะนี้ผมเขาจะอยู่ในส่วนของ accessory ส่วนไหล่นั่นเองนั่นเพื่อน อ้าวโอ้โหมิดเลย จมมิดมิดอย่างนี้เลยอ่ะผมใช้ตัวเป๊กด้วยไงอะไรโดมินัสมันบังนั้นเพื่อนอ่ะก็ไม่เป็นไรขออนุญาตดูเลขแทนละกันนะผมเลขที่ออกคือ โอเคครับผม100พอดีนั้นเพื่อนก็เท่ากับว่าของชิ้นนี้เนี่ยเหลืออีก900ชิ้นนั้นเพื่อนซึ่งเพื่อนไหนที่ยังไม่ได้เนี่ยยังไงก็อย่าลืมรีบเข้าไปหมุนกันนะผมเอาละผมสำหรับวันนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนะเพื่อนเพื่อนคนไหนที่มีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปรับไล่ต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะ